มาจากพัทยาแล้วก็มาต่อกันที่เพชรบูรณ์จ้า กลับมาคราวนี้มาพักกันที่รีสอร์ทใกล้ๆบ้าน บรรยากาศเงียบสงบมากพี่น้อง Mr. Lungder relaxing time now.
Relaxing time.
อาหารเช้าที่ซีวิวรีสอร์ทปากน้ำนะคะ สถานที่น่าอยู่มากค่ะ เงียบสงบ มีประมาณ 10 หลัง แล้วก็มีสระว่ายน้ำ คืนต่อมาก็มาที่นี่เลยจ้ะ สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองเพชรบูรณ์ ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่จ้า เขาค้อเด้อ บรรยากาศดีงามพี่น้อง เป็นรีสอร์ทของเพื่อนจ้ะ เพิ่งเปิดไปเมื่อต้นปี เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทเลยจ้า
ยามร้อนแสนร้อน
จะเอาอะไรจะขึ้นเหรอ
ก็หนาว
จะเอาแค่นั้น
ไม่มีผ้าห่มคลุม โรงเรียนมีครูหนึ่งคน ครูผู้เสียสละตน
อ้าว
ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจ ความสำนึกต่อเพื่อนไทย ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน
ต้นอย่างเงี้ยบ้านเขาปลูกได้บ่ มันเอียนนี้บ่
โรงเรียน ยามร้อนแสนร้อน ยามหนาวก็หนาว อยู่ใจ ผ้าห่ม
ตอนเย็นก็มีหมูกระทะเข้ากับบรรยากาศสุดๆเลยจ้ะพี่น้อง
เหมารีสอร์ทอีกแล้ว เออ โอ้
อันนี้ก็ห้องนอนเหรอ สองห้องนอน
อันนั้นห้องเขา ห้องเจ้าหน้าที่
ห้องเจ้าหน้าที่เป็นห้องนอน มีที่นอนด้วย
หมูย่างกุ้งอยู่นี่ มาลงมาเลย
ตาย รอดตาย รอดตาย ยังข้าวเหนียว
อาชนแก้ว อาชนแก้ว ชนแก้ว ชนแก้ว อ้าว
แม่บ้างสิ
อ๋อ โอเค ลิปซิงค์ ลิปซิงค์
แม่อยู่เหงาเหงาเดียวเดียวดาย คอยคิดหวังว่าลูกจะมา แต่ไม่มีเลย หรือลืมแม่แล้วลูกจ๋า
อ่า
ไม่ต้องมาขอบคุณผม พวกผมไม่ต้องขอบคุณ
อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ มีทะเลหมอกอยู่นิดนึงจ้ะ ทริปนี้ก็จบลงด้วยดีด้วยบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นเด้อจ้า ไม่ได้กลับบ้านมาเกือบ 5 ปีพี่น้องจ้า ใครสนใจที่พักก็ติดต่อได้นะจ๊ะ ที่วิสตราเลค เขาค้อจ้า เปิดตัวเจ้าของรีสอร์ทจ้า มาดามโอจ้า ติดต่อได้